สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่านะครับ ตอนนี้ก็เศร้าๆของมือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เบ้านิดก็ ขอ ไว้ใช้ปีใหม่เลยแล้วกันเนาะครับเนาะมหาลังคนเขาเบิงบ่จบคลิปนะครับ ขอให้ โชคดี นะครับ ตลอดปี 64 นะครับ สิ่งที่ บ่ดีในปี 63 ก็ขอให้ถิ่มไปนะครับเนาะ สาธุ มื้อนี้บ่าวนิด สิมาเว้า แฉ หรือว่าสิว่าแสก็ได้นะครับ หรือว่าสิเป็นการแนะนำแนวทาง ก็ว่าได้นะครับ วิธีการที่เรา จะสร้างบ้าน นะครับ ในโลกปัจจุบันคือบอกง่ายๆในคู่มือนี่เริ่มตั้งแต่ปี 62 63 เป็นต้นมานี่นะครับ พรบ โรงเรือน และสิ่งปลูกสร้างของรัฐบาลเนาะครับ ได้มีผลประกาศบังคับใช้ ก็มีผลต่ออันพวกเฮาทุกคนแหละครับ ว่าการที่จะสร้างบ้านเรือนเฮาต้องเฮ็ดหยังมีค่าใช้จ่ายหลายปานใดนะครับ บ้านผมหลังนี้นะครับ เมื่อผมสร้างแล้วผมก็อยากเอามาเป็น แนวทางนะครับ เอามาเป็นวิธี ให้ FC ที่จะสร้างบ้านได้มาเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดนะครับเนาะใส่งบประมาณหลายปานใดนะครับก็สิขอเข้าเรื่องเลยนะครับเนาะ อันดับแรกนะครับ เขาต้อง ไปขออนุญาตที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลที่เรา อยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับ ก็คือการขออนุญาตสร้างบ้านนี่ต้องมีแบบแปลนนะครับ แบบแปลนนี่ถ้าพี่น้อง FC เขียนเองได้ก็เขียนนะครับนะ แต่ถ้าเขียนบ่ได้ตรงนี้ต้องจ้างนะครับ วิศวกร ผม ก็ได้จ้างวิศวกรคือกันนะครับ ในการเขียน แต่ขอเทคนิคเล็กๆน้อยๆของการเขียนนี่ก็คือว่า ถ้าพื้นที่ถึง 150 นะครับ หมายความว่าพื้นที่ใช้สอยนะครับเนาะบ่แม่นว่าพื้นที่รอบบ้าน550 ตารางเมตรขึ้นไปนี่ ต้องมีวิศวกรเซ็นได้ครับ อันนี้คือของกฎหมาย แต่ ถ้าบ่ฮอดนะครับกับบ่ต้องเซ็นก็ได้นะครับนะ แค่สร้างทั่วไปก็เซ็นได้ ประเด็นที่2ของผมนี่ เป็นหยังมันคือแพงแท้ธรรมดาเขาเขียนกันอยู่ 3-4 พัน นะครับ เพราะว่าของผมเนี่ย ได้ดำเนินการ เอาเสาที่ว่ามันอยู่กลางบ้านออกนะครับจะได้ห้องโถงใหญ่ นะครับ แล้วก็วิศวกรต้องเซ็นครับแบบนี้นะครับ ก็เลยเป็นค่า เขาเรียกว่า ค่าวิชาชีพนะครับเนาะค่าวิชาชีพของวิศวกรกับเส้น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขออนุญาตมันก็จะมี แบบแปลน พื้นหลังคา ห้องน้ำห้องสุขาแปลนไฟฟ้านะครับแปลนคอ คานคอหยังวัดอยู่นี่แหละครับ เมื่อเขาได้ไอ เอกสารนี่มาแล้วนะครับ แล้วแต่อบตบางอบตก็สิคือกันอบตบางอบตสิบ่คือกันแต่ว่าอบตที่ผมใส่อยู่เพิ่นสิใส่แบบแปลนตรงนี้อยู่3ชุด นะครับ3ชุดนี่เอาไว้ใส่แน่นะครับ1เก็บไว้ที่อบต2ส่งคืนผมและ3เก็บไว้ที่หน้างานรอการตรวจสอบจากนายช่าง นะครับ และบัดนี้เมื่อเขาได้ตัวนี้แล้วเขาก็ประกอบ กับ โฉนดนะครับ โฉนด ว่าที่ดินของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน นะครับการก่อสร้างนะครับ มีข้อปลีกย่อยจะยกตัวอย่างให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นบ้านที่ว่า หน้าต่างเปิดได้นี่ ต้องห่างออกมาจากแดนหมู่นี่2 เมตร นะครับ แต่ถ้าบ้านติดกันคือตึกแถวในเมืองในร้านคือตึกแถวคนจีนในร้านนะ ไม่มีหน้าต่างอันนั้นนะติดกันได้เลยครับ อันนี้คือข้อปลีกย่อยของข้อกฎหมายแต่สำหรับของผมเปิดโล่งมีหน้าต่างข้างๆนี่ ต้องขยับออกมาจากแนว เขาเรียกว่าแนวแดนนะเนาะครับเนาะ2 เมตร นะครับ และบัดนี้เขาก็ต้องไปขออนุญาตนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลก็สิออกหนังสืออนุญาตให้เขาสร้าง เราถึงจะทำการสร้างบ้านได้นะครับทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าสร้างได้สร้างเลยนะครับ แต่ไทยบ้านนอกเฮา ก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะเคยเฮ็ดมาแบบ บ่ได้ขออนุญาตมาหลายสิบปีนะครับเป็นความเคยชินก็เลยบ่ได้ขออนุญาต แต่ถามว่านั่นเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายไหมนะครับนั่นคือเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ ผู้ที่มาตรวจสอบเฮาก็คือนิติกรขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับกับนายช่าง ต้องลงมาดูนะครับว่า สร้างเนี่ยได้แบบได้แปลนบ่เวลามันพังมันเพมาไผรับผิดชอบนะครับเมื่อคุณจะไปเรียกร้องค่าเสียหายค่าชดเชยจากองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆแล้ว ก็สิบ่ได้รับการชดเชยนะครับถ้าเฮามีแบบมีแปลนแล้วแบบนี้นะครับ เฮาก็สิได้ชดเชย นะครับอันนี้ว่าคือขั้นตอนการขออนุญาตนะครับ ค่าขออนุญาตอยู่ที่ อบต.นะครับ70 บาทครับ70 บาทค่าธรรมเนียม70 บาทในการขอ นะครับ เมื่อขอแล้วเขาก็จะมาทำเริ่มเรื่องการสร้างนะครับตอนนี้ค่าช่าง ผมจะบอกได้เลยว่าค่าช่างบริษัทอื่นนะครับ มาตรฐานตารางละ 12,000 นะครับ แต่บ้านเผ่าข่าตรงนี้นะครับ 12คูณ12 เมตรนะครับ ราคาก่อสร้างนะครับอยู่ที่ 860,000 นะครับล่างตีนขึ้นอยู่ เนาะครับเนาะ แต่เมื่อท่านมองไปแล้วจะเห็นหน้าต่างเป็นไม้ซัก อันนี้คือนอกรายการครับผม ถามว่ามันคือเฮ็ดได้ นะครับ ผมจะบอกว่า ตรงนี้นะครับ ผมได้ช่าง เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ เขาคิดตารางที่ 6,000 บาท นะครับ บริษัท แก้วพิลาก่อสร้างและบริษัทสุริยาการช่างเนี่ย เป็นหมู่กัน นะครับ เลยเฮ็ดได้อยู่ที่ราคาตารางเมตรละ 6,000 บาท ธรรมดาการก่อสร้างจะอยู่ที่ตารางละ 12,000 บาทถึง 15,000 บาท อันนี้คือสเต็ปสูง แต่ถามมาคือเป็นได้บ่าวไทข่าคือได้นะครับ เฮาได้ลดอุปกรณ์ให้มันประหยัดลงนะครับ อาทิเช่นว่า สังกะสีกับเป็นแค่สังกะสีหนา 0.30 มิลนะครับ เสาหนา 20 จริงนะครับ อันโครงสร้างบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะเปลี่ยนแปลงแค่พวกหลังคานะครับ ถามว่าบ้านหลังนี้ใช้ปูนใช้อิฐบล็อกมวลเบานะครับก้อนละ 19 บาท เมื่อเฮาคำนวณแล้วกสิตกอยู่ 860,000 ครับ ถามว่ามันสิเป็นจังไหนนะครับ กว้างบ่บ่าวไทข่าผมอยากให้มาเบิ่งนำกันครับ กะตามเบานิดมาเลยครับ ครับเมื่อเขาเดินเข้ามาแล้วผมกะสี ตกแต่งด้วย ประตูไม้สักนะครับ ประตูตรงนี้อยู่นอกรายการอยู่นอก 860,000 นะครับ การใช้อิฐบล็อก ที่ผมบอกคือ อิฐมวลเบา นะครับก้อนละ 19 บาทราคาตอนนี้นะครับ แล้วก็ไฟฟ้าแบบหลุม นะครับ อันนี้สามารถทำได้ นะครับ โดยสุริยาการช่างกับแก้วพิลาการช่างเพื่อนสามารถเฮ็ดให้ได้อยู่ที่เฮา นะครับเหล็ก เป็นเหล็กกันมาในสีขาวนะครับ ชนิดกลางนะครับ ความหนา ก็กลางๆนะครับ ผมดูแล้วประมาณ 0.6 นะครับมิล นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในเลยนะครับ คือตรงนี้ครับที่ผมบอกในแปลน นะครับ ตรงกลางไม่มีเสา แบบนี้ ต้องใช้วิศวกรเซ็นรับรองแบบนะครับ ไม่มีเสาบ้านผมแค่144 ตารางนะครับ ไม่ถึง150ไม่ต้องมีวิศวกรเซ็นอย่างที่ผมพูดในต้นคลิป แต่เผอิญว่าตรงนี้ ไม่มีเสา ก็เลยต้องใช้วิศวกรเซ็นในการรับรองแบบ นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมได้พูดถึงขั้นตอนและก็คร่าวๆของการดูแบบอุปกรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปที่2ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สวัสดีครับ